อาจารย์ต้องการอะไรจากหนูอีกอะคะ หลักฐานก็ไม่มีไม่ใช่เหรอคะ ทำไมต้องหาหนูเป็นคนผิด
และคิดว่าตัวเองทำถูกแล้วเหรอ ที่มาตะโกนใส่หน้าผู้ใหญ่แบบนี้
ก็หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้ทำ
แล้วตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
มันไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์
ถ้าคิดว่าเป็นความผิดของนายแจ็ค
ไม่เกี่ยวกับแจ็คค่ะอาจารย์ ไม่ต้องไปโบยคนอื่น
ที่ฉันกำลังแนะนำเนี่ย ก็เพื่อปกป้องตัวเธอนะทิติมา
อาจารย์เป็นห่วงหนูด้วยเหรอคะ
มันเป็นหน้าที่ของ
แล้วที่ปิ่นล่ะคะ อาจารย์ได้ลองปกป้องปิ่นหรือยัง แค่ข่าวลือว่าเด็กท้องอะ ถึงกับต้องไล่ออกเลยเหรอคะ
ฉันไม่เคยไล่ใครออก และโรงเรียนนี้ก็ไม่เคยไล่ใครออกแล้วเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับปิ่นด้วย
เขียนแทนกันซะขนาดเนี้ย ยังไม่เรียกว่าไล่ออกอีกเหรอคะ แพลว ไม่ต้องแอบได้เลยไม่มีใครว่าน้ำเรื่องอุดหู
นักเรียน ออกไปก่อนไป
ไม่ต้องออก ทำไมคะอาจารย์ กลัวเหรอ
เด็กท้องกับอาจารย์ เธอจะให้ครูทำยังไง ผู้ใหญ่ในโรงเรียนนี้เขาก็รับไม่ได้
อาจารย์ลองอ่านช่องสาเหตุดูสิคะ บางเรื่องอะมันก็เป็นแค่ข่าวลือนะคะอาจารย์ เมื่อคืนหนูโดนผีปิ่นหลอก อาจารย์จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจนะคะ ตอนแรกอะ หนูก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมถึงต้องเป็นหนู แต่ตอนเนี้ยหนูรู้แล้วค่ะ ว่าทำไมปิ่นเขาถึงไม่ต้องการ ให้หนูอยู่ในโรงเรียนนี้ โอเคค่ะอาจารย์ อาจารย์ไม่ไล่หนูออกเองก็ไม่เป็นไร อาจารย์เกลียดหน้าหนูมากใช่ไหมคะ ได้ค่ะหนูจัดการให้
อาจารย์คะ มีคนกำลังจะกระโดดตึกค่ะ
หนี
ทีเนี้ยจะได้มีเรื่องไล่หนูออกสักทีนะคะอาจารย์ อาจารย์คะ รองเท้าเปื้อนนะคะ